ชมรมธุรกิจยานยนต์จังหวัดสงขลานะฮะ ก็ วันนี้อยากจะขอยืนยันว่าเรา ยังคงดำเนินการจัดงาน มอเตอร์โชว์ปี สองพันสิบสอง ที่ศูนย์ประชุม ของนานาชาติของมอนะครับในวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด เมษายน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สามทุ่มนะฮะ ขึ้นไป ก็ยังคิดว่างานนี้มีการตระเตรียมมาพอสมควร รวมๆปีเศษนะครับ ตั้งแต่เรื่องของเตรียมงาน ระหว่างบริษัทตัวแทนจำหน่ายรถยนต์กับ รถจักรยานยนต์ทั้งหลาย เรารวมทั้งประสานงานแต่ทางกลุ่ม หนังสือพิมพ์โฟกัสภาคใต้นะครับ รวมทั้งผู้ร่วมเข้าประชุมจัดงานออกบูธก็มีทางกระทรวงพลังงานนะฮะกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ทางสอบต เอ็น บี ซี และ Nation Channel ซึ่งเราร่วมกันจัดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ของ ภาคใต้นะโดยเฉพาะภาคใต้ช่วงล่าง เจ็ดจังหวัดนะครับ เป็นครั้งแรกที่เราจัด งานนี้ มอเตอร์โชว์นี้ให้ยิ่งใหญ่ กับเพื่อสามารถรองรับ ผู้ชมโดยที่ สโลแกนเราคือไม่ต้องไปถึงกรุงเทพ ท่านก็สามารถหาซื้อ รถยนต์และมอเตอร์ไซค์ ในราคาที่พิเศษแล้วก็มีพร้อมทั้งการแสดงต่างๆ นะครับประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ลุ้นชิงโชคกับ ในงานเมื่อท่านจองรถยนต์ นะฮะเป็นต้นครับ มีการประชุมระหว่างคณะกรรมการของชมรม แล้วก็ประเมินเหตุการณ์ต่างๆคาดว่าคง มีกระทบบ้างแต่ก็คงไม่มาก นะฮะเนื่องจากว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่ เราได้จัดเตรียมการมาตั้งเป็นร่วมปี แล้วก็ เมื่อมีเกิดเหตุการณ์แล้วก็มีการตระเตรียมกันกับทางศูนย์ประชุมนะฮะก็คงจะเพิ่ม ระบบ ความปลอดภัยเพิ่มขึ้น แล้วก็รวมทั้งทาง ทางพวกเราก็ให้ความ สนใจเป็นพิเศษนะฮะคิดว่าคงไม่ไม่น่ากระทบมากกับที่ของทางมอศูนย์ประชุมนานาชาติทางมอก็ จะเพิ่มการ เฝ้าระวังของเจ้าหน้าที่ทางด้านรถยนต์ที่เข้าออกนะฮะ รวมทั้งผู้มาชมในงานแล้วก็คงจะมีการ จัดให้มีช่องทางเข้าน้อยลงจากที่ปกติ นะฮะมีการตรวจเช็คบ้างพอสมควรแต่ทั้งนี้ทั้งโน้นก็คงยังต้องให้ความสะดวกกับ ท่านผู้ชมงานด้วยนะฮะไม่ให้เกิดความขลุกขลักแต่ประการใดครับ
อ่าดาราศิลปินเนี่ยคือยังยัง
ครับ
ตอบรับเข้าร่วม ครบนะฮะ
อ่าก็โดยส่วนส่วนใหญ่แล้วนะฮะมีเฉพาะส่วน เป็นวันวันบางวันแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ยังยืนยันมาเหมือนเดิมนะฮะ
ยังยังมาครบนะฮะ
ครับความมั่นคงครับ
<laughs> เอ่อสุดท้ายนี้ก็อยากให้ท่านฝากถึงท่านผู้ชมคือเชิญเชิญชวนให้มาเที่ยวงานหาดใหญ่มอเตอร์โชว์
ครับผม ก็กล้าพูดได้ว่างานนี้เป็นงานที่จัดได้ยิ่งใหญ่นะครับไม่แพ้มอเตอร์โชว์ ทั่วไปของทุกจังหวัด แล้วก็เราก็พยายามเสริม แต่สิ่งละอันพันละน้อยเพื่อ ให้ท่านที่เข้ามาเข้าชมได้ประโยชน์จากงานนี้สูงสุดเลยนะฮะ ครับนับตั้งแต่เรื่องของ ซื้อรถในราคาพิเศษมีแคมเปญมีดอกเบี้ยราคาถูก นะครับมีการชิงโชคชิงรางวัล ต่างๆนะครับ ก็ขอเชิญเรียนเชิญท่านผู้ชมได้เข้ามาในงานด้วยนะฮะ จะได้ไม่ต้องไปถึงกรุงเทพครับขอบคุณครับ